อือฮึ ก็กราบทุกครับในช่อง Hunter แสบฟาด วันนี้จะมาเล่น Minecraft กันนะ โอเค อืม ต่อไปแถวนี้เนาะ รออีกทางนั้นรอเห็น รออีกช่องเรา รอ รอช่องเรามาก่อน เออ พูดติดพูดติดขัดมาก ถ้าพูดถึงช่องหลักเราอะ เพราะนี่เป็นช่องรองไง อ้าว เอียง อ๋อเดี๋ยวก็ตายนะ เอ๊ะ ตายเหรอ ย่อก่อน คอนเซ็ปต์ อือฮึ โอเค มาตายเหรอ โอเค มาอย่างวะ ไปเลยผู้ชม อือฮึ เออ ก็ยืนส่วนนี้นะ สมัยมาอะไรอันเนี้ยตอนแรกอะต้นไม้ จำได้ว่า ในเมคาบอะมันไม่มีมันไม่มีต้นไม้ไหนสูงหรอก มันมีแค่อันเดียวอะที่สูงคือ ต้นแฮกเกอร์ พอต้นโอ๊กไม่ทางสูงได้หรอก จริงปะ แล้วที่สำคัญนะแฮกแฮกต้นไม้ในเกมไมคราฟอะมันไม่สูงมากสมัยก่อนไม่สูงมาก โอเคมาแล้ว แป๊บหนึ่งผู้ชม มาจากข้าวอะไรอย่างย่างนะเฮ้ย โอ้โหข้าว Google ไม่นี่ ข้าวเอ่อไอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคอยู่นู่น ให้มันให้เราใช้ตัวเองก่อน เออ โอเคต่อไปเราทำอะไรดีวะ แต่แต่โอ๊คขาวเหรอ โอ๊คดำอะ อืมอยู่นู่น โอเคทำอะไรดีวะ อืมฮึไป เออใช่คนแรกดีกว่าวะไม่หาคนแรก มันจะได้มีงานทำไงคือถ้าไม่มีแร่ใช้อะ อืม โอเคไปขุดแร่ดีกว่าวะ อืม อืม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 ไปตรงนู้น โอเคไป ขึ้นเนินอือหือ น่าจะมีที่ขุดแร่นะ เห็นปะ นี่ไม่เห็นหรอ นี่ แค่นี้เนี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เนี่ยไม่เห็น อืม เนี่ย นี่เอาหลุด ไปดิโฆษณาขึ้น โอเค ดูดิ อ่า คือไปดูก่อนว่าไม่ไหนทำทำมั่ง เกิดจะรำคาญนิดนึง ไปเลย อือหือ โอเค มา โอเคไปไปดูก่อนว่า มันจะมีอะไรให้ทำบ้างอ่ะ โอ้ลืมเอานี่ขุดไป โอ้ ตัวเองเราก็ลืมไปเนาะ เอาที่ขุดมา เอา โอเค โฆษณามานี่ คือเรื่องอันนี้ขุดเลยนึกว่าเรามีที่ขุดไง โอเค ไหนวะ มาแล้ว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  ไม่ต้องถามนะว่าเสียงก็คนสร้างคนเดียวกัน แต่แค่ทำขอช่องเฉยๆ ไม่ต้องถามนะว่าคนสร้างคนเดียวกันนะ อือฮึมา pickaxe เอามาใส่ โอเคไปขุดเหมือง แล้วจะขุดเหมืองตรงไหนวะ เอ๊มีเหมืองไหม ข้าวขี้ข้าวก่อนนี่ยังหาไม่ได้เลย อือฮึ โอเค อยากทำคลิปแอนิเมชั่นจังอะคืออยากทำอยู่นะ เห็นคนทำคลิปแอนิเมชั่นมันดังไง แต่อยากทำตั้งนานแล้วคลิปแอนิเมชั่นอะแต่ไม่แต่ ต้อง แต่ต้องใช้ของเยอะไง อยากทำคลิปแอนิเมชั่นจัง โอ้ไม่เจอพวก อะไรนี่เออ เจอแล้วโอ้โหเจอพวกหิน โอ้โหโคตรลึกเลย อยู่ข้างหน้าไง อือหือเอ้ยหลุดอีกแล้วโอ้ยโฆษณา แหน มาต่อไปตาเรามั่ง โอเค ให้เราไป อือฮึ ขุดไม้ไผ่ดีกว่า ต้นไผ่ ไม่ทำพวก เนี่ย ถ้าจะทำได้นะ โอเคขุดหินหน่อยดีกว่า อืมแต่ไม่มีผู้สมบีนะเพราะมี ไม่กลัว เดี๋ยวเจอ creeper ก็พอ อืม โอเคเอาไปขุดเพื่อเอาไป น่าจะไม่ไม่ได้หวังเรื่องจะเจอ อะไรวะ น่าจะพอนะ โอเคเดี๋ยวจะคืนไง ไปฝั่งนู้นโอเค มากลับบ้านกัน นี่นะจะหากลับบ้านได้ มากันจะเหมือนแล้ววะ เอ่อไม่มีเตียงด้วยลืมไป เอาแล้ว เดี๋ยวคือไม่เสกเตียงมาด้วยนะ เอาชีรอดแบบไม่มีเตียง กลับบ้านมาแล้ว อ้าวฝนตกงี้ ไม่ได้มันคุยกันไว้เลย อ๋อ โอเคกลับมา โอเคกลับมามาก่อนเลย แล้วก็เอาพวก นี้ แล้วก็เอา ขึ้นไปข้างบนเลย อือหือเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอะไรมา โอเคขึ้นไปนะบน อะไรดังมากับโฆษณา